ในการค้นหาข้อมูลโดยใช้ Google ปัจจัยที่สำคัญมากก็คือการเลือกใช้ keyword ที่เหมาะสม ถ้าเราค้นหาข้อมูลแล้วไม่ได้ผลที่ต้องการ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน keyword ออกไป หรือว่าเพิ่มเติม keyword เข้ามา ในที่นี้จะพูดถึงวิธีการปรับเปลี่ยน keyword 3 วิธีคือ ปรับ keyword ให้กว้างขึ้น ให้แคบลง แล้วก็หา keyword ที่อยู่ข้างๆกัน ตัวอย่างของการปรับ keyword ให้กว้างขึ้นก็คือ เช่นถ้าเรา search คำว่า Facebook แล้วผลที่ได้ยังไม่ตรงกับที่ต้องการ ก็อาจจะปรับให้กว้างขึ้นจาก Facebook ก็กลายเป็น Social Network Social Media อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าการปรับ keyword ให้แคบลงก็ตรงข้ามกัน เช่น ถ้าเราหาคำว่า Social Media หรือว่า Social Network เราก็อาจจะปรับลงให้แคบลงก็เป็น Facebook ส่วนการปรับ keyword ให้เป็นข้างๆกันก็คือ เช่นเราหาคำว่า Facebook ก็อาจจะหาบริการเกี่ยวกับ Social Network อื่นๆ เช่นเรื่องของ Twitter เป็นต้น ก็มาดูตัวอย่างการปรับ keyword ให้กว้างขึ้น โดยใช้พจนานุกรม ใน Google ก็จะมีพจนานุกรมให้ได้ใช้ วิธีการที่ใช้ก็คือพิมพ์คำว่า define เข้าไป เช่น define virus นะก็เห็นคำตอบคร่าวๆแล้วว่าเนี่ยไวรัสก็คือ infective agent นะ อันนี้ก็คือเป็น keyword ที่กว้างขึ้นกว่าคำว่าไวรัส หรือว่าเราบอกว่า define bacteria ก็เห็นว่าตอนนี้ก็จะมีเรื่องของ microorganism ก็จะเป็นคำที่กว้างขึ้นกว่าแบคทีเรีย โอเค คราวนี้กลับมาที่ไวรัสใหม่ define virus บอกว่าเนี่ยไวรัสก็เป็น infective agent ซึ่งอันนี้คือเป็นคำที่กว้างขึ้นกว่าคำว่าไวรัส อ่ะ ก็ลองมาค้นด้วยคำนี้ดู infective agent ก็จะเห็นว่าโอเคก็ไปที่พจนานุกรม ศัพท์ต่างๆ แล้วก็เรื่องของยา เรื่องของวิตามิน ซึ่งอันนี้เรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยตรงกับที่เราต้องการเท่าไหร่ เพราะว่าเราต้องการจะรู้ว่ามีสิ่งที่ทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง จริงๆ ตอนนี้ก็มีอีกคำนึงที่ Google ช่วยบอกมาคือ pathogen ลองค้นหาดูที่ pathogen เป็นยังไง pathogen ก็จะเจอละ มี 4 ชนิดนะลองกดดู ก็จะพบว่า pathogen ก็มีไวรัส มีแบคทีเรียโอเคเราก็จะรู้แล้วโอเค คำว่า pathogen คือคำที่กว้างขึ้นกว่าไวรัส แล้วก็ถ้าเกิดลงมาแคบลงก็จะกลายเป็นไวรัส แบคทีเรีย แล้วก็ fungi แล้วก็ parasite โอเค ก็ประมาณนี้ก็คือสามารถที่จะหาสิ่งที่กว้างขึ้นแล้วแคบลงได้ โดยใช้ Google ผสมกับ Dictionary เข้ามาช่วย คราวนี้อีกเครื่องมือหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อความที่กว้างขึ้น ก็อาจจะใช้ Google Trend เข้ามาช่วยได้เหมือนกัน Trend Google นะโอเค ก็ไปที่เว็บนี้ เว็บที่เป็น Google Trend ก็คือมี S ด้วยนะ trends.google.co.th จากนั้นก็ลองพิมพ์ข้อความเข้าไป เช่นพิมพ์คำว่า Facebook แล้วก็กดที่ตรงคำว่า Facebook ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะมีเรื่องของบริการเครือข่ายสังคม อันนี้ก็คือเป็นคำที่กว้างขึ้นแล้วของ Facebook ถ้าเราเปิดในถ้าเราใช้ setting ของเราเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะขึ้นเป็น Social Network เสร็จแล้วเราอาจจะไปดูเครื่องมือตรงนี้ได้ว่า เรื่องของ Facebook จะมีสิ่งที่ เกี่ยวข้องอะไรบ้างนักเรียนคอมพิวเตอร์ โอเค นะก็ประมาณนี้ก็อาจจะใช้เครื่องมือตัวนี้ Google Trend เนี่ยเพื่อที่จะ หา keyword ที่มันกว้างขึ้นกว่าเดิม หรือว่าถ้าเราหาคำว่า Social Network เนี่ยเราก็กดดู ก็จะพบว่า Social Network ก็อาจจะเป็นเรื่องของ เว็บไซต์นะถ้าต้องการให้มันกว้างขึ้นอีกทีนะก็อาจจะเป็นเรื่องของเว็บไซต์เป็นต้น หรือว่าจะดู หัวข้อที่เกี่ยวข้องนะอันนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ข้างๆกัน หรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องอาจจะกว้างขึ้นหรือแคบลงก็ได้นะ อันนี้ก็จะพูดถึงสื่อสังคมซึ่งกว้างขึ้นแล้วอันนี้ เสร็จแล้วก็ถ้าพูดถึงเครือข่ายของคอมพิวเตอร์นี่ก็อาจจะกว้างขึ้นกว่าเดิมอีก เป็น computer network อย่างนี้เป็นต้น สังคมกว้างขึ้น ก็ดูหน้าถัดไป แล้วก็เนี่ยเรื่องของการตลาดก็เป็นหัวข้อที่กว้างขึ้นบอกว่าการตลาดก็มีการใช้เรื่องของ social network ได้ มันก็ใช้เครื่องมือ Google Trend เข้ามาช่วยในการที่จะหา keyword ที่เกี่ยวข้องหรือว่า keyword ที่กว้างขึ้นก็ได้ อีกเครื่องมือหนึ่งก็คือ reverse dictionary อันนี้ก็คือกลับกันคือบอกว่าเนี่ยต้องการที่จะหาให้แคบลง อย่างคำว่า ถ้าเราใช้การหาให้กว้างขึ้นเมื่อกี้พูดไปแล้วบอกว่าใช้เรื่องของ dictionary เข้ามาช่วย แต่ว่าถ้าต้องการหาสิ่งที่มันให้แคบลงไปเนี่ยก็อาจจะกลับกันก็คือใช้ reverse dictionary เข้ามาช่วย ตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะเช่นบอกว่าต้องการหาคำว่า infection Agent แล้วก็ search เข้าไป ก็จะพบว่าอันนี้ก็จะมีไวรัสปรากฏอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ นะ เป็นคำที่อาจจะแคบลงกว่าเมื่อกี้ แล้วก็ มีแบคทีเรียไหมลอง search ดู ก็จะมีคล้ายๆกันคือ bacteriostat อันนี้น่าจะไกลไปนิดนึง เดี๋ยวลองอีกคำหนึ่งนะคำที่คล้ายๆกันคือ infectious agent ก็จะเจอไวรัสอันนี้ เจอคำว่า พาหะ เจอคำว่า biohazard pathogen เมื่อกี้ก็มาแล้วตอนนี้ pathogen โอเค แล้วแบคทีเรีย ก็จะอยู่ไกลนิดนึง อยู่ตรงนี้ หรือว่า fungi ก็จะ มีเป็น fungicide แทน อะไรประมาณนี้ต้องมีการปรับเหมือนกันนะเหมือนกับเป็นเล่นเกมนักสืบคือถ้าเราหาคำว่า infective ไม่เจอแล้วก็เปลี่ยนเป็น infectious แทน โอเคคราวนี้ก็อีกอันนึงสุดท้ายก็คือเรื่องของการปรับ keyword ที่อยู่ข้างๆกัน อันนี้ก็ใช้เครื่องมือที่ อยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกเอกสารอ้างอิงก็คือการใช้ thesaurus เข้ามาช่วยหาความหมายที่เป็น synonym ก็ตัวอย่างเช่น ลองค้นคำว่าไวรัสดูนะครับ ก็จะเจอคำว่า เชื้อโรคนะเราจะพูดถึงคำว่าเชื้อโรคเนี่ยแทนคำว่าไวรัสก็ได้ นะ pathogen ก็มาอีกแล้วนะ pathogen นะ โอเคก็ประมาณนี้นะหรือว่าเมื่อกี้บอกว่าแล้วนะ infective ก็จะเจอคำเหล่านี้เข้ามาซึ่งอาจจะนำไปใช้แทนในการค้นหาได้นะความหมายที่เป็น synonym ของ infective โอเคก็ก่อนจบก็ขอแถมอีก2เรื่องนะการใช้การที่จะนำ keyword เข้ามาใส่ในกรณีที่เราอาจจะไม่รู้ keyword ของเรานะ เราก็อาจจะไปที่ Google นะเช่นบอกว่าต้องการจะค้นหาเรื่องรองเท้า นะ Google เขาก็มีเรื่องของ suggestion มาให้ว่าเนี่ยรองเท้าเนี่ย ควรจะใส่คำไหนต่อไปดีอันนี้คือในกรณีที่ว่าเราเนี่ยคิด keyword ไม่ออก เราก็อาจจะ ดูที่ว่าคนค้นคำอะไรกันเยอะๆนะเช่นรองเท้า Nike รองเท้า Adidas นี้เป็นต้น นะ ก็เป็นไอเดียหนึ่งในการที่จะเพิ่ม keyword เข้าไปในการค้นหาของเรา แล้วก็ อ๋อเมื่อกี้ลืมไปเรื่องของการค้นแบบข้างๆนะก็คือ ใช้อันนี้ช่วยได้ที่บอกว่าอย่าง Facebook เนี่ยมี service อะไรบ้างที่คล้าย Facebook ก็พิมพ์ว่า related facebook.com แต่อันนี้ต้องเป็นเว็บไซต์นะก็จะบอกว่าเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับเว็บ facebook.com เนี่ยก็จะมีเว็บ linkedin.com twitter.com Pinterest เนี่ย MySpace นะ Flickr อย่างนี้เป็นต้น ก็จะเป็นตัวช่วยในการที่จะหา service ที่คล้ายๆกันหรือว่าต่อไปเราก็จะนำคำนี้มาค้นได้นะ เช่นคำว่า LinkedIn มาค้น แทนที่จะใช้คำว่า Facebook มาค้นแทน อ่ะเมื่อกี้พูดถึง Google Suggestion ไปแล้วนะ บอกว่าเรื่องของรองเท้าใช่ไหมฮะ รองเท้าก็ พอเรากด ไปเนี่ยก็จะมีคำแนะนำมาให้นะครับ เรียกว่าเป็น Google Suggestion มาให้ว่าเนี่ยควรจะเพิ่ม keyword อะไรเข้าไปในคำว่ารองเท้านะ หรือว่า มันมีอีกตัวหนึ่งก็คือการใช้ star เข้ามาช่วยในกรณีที่เราคิดถึง keyword ไม่ออก เช่น อะไรดี โอเค best star of the year เงี้ยนะ เราจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่ดีสุดในรอบปีนั้นก็แต่เราคิดว่า star คืออะไรได้บ้างก็คิดไม่ออกก็ enter ไป เนี่ยเขาก็บอกว่า ก็จะมีอะไรฮะ best book โอเคหนังสือดีสุดใช่ไหมฮะรวมเพลงที่ดีที่สุด อะไรเงี้ยเกมของที่ดีที่สุด ของเล่นที่ดีที่สุดอย่างนี้เป็นต้นก็ใช้คำว่า star เข้ามาช่วยได้นะคือถ้าเราคิดว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย ไม่รู้ใส่อะไรเข้าไปเป็น keyword แทนก็ใส่เป็นดอกจันเข้าไปแทนนะ Google ก็จะ search หา ข้อมูลต่างๆแล้วก็ที่มี คำเนี้ยคำว่า best แล้วก็ มีคำบางคำแล้วก็ of the year ลงท้ายเข้ามาแล้วเขาก็เติมให้อัตโนมัติหาข้อความไปเติมใน star ให้ โอเคนะก็ประมาณนี้นะการใช้ keyword ในการปรับเปลี่ยน keyword ก็จะมีเรื่องของ ค้นหาให้ปรับให้มันกว้างขึ้นโดยใช้ dictionary เข้ามาช่วยนะครับดูในความหมายของมันนะแล้วก็เอาคำที่ในความหมายเนี่ยมาเป็น keyword แทน ถ้าเกิดให้แคบลงก็ต้องเป็น reverse dictionary นะหรือว่าถ้าเกิดเป็นข้างๆกันก็ใช้ thesaurus เข้ามาช่วยในการค้นหา หรือว่าใช้เครื่องมืออื่นๆของ Google ก็ได้เช่น Google Trend ก็สามารถเอามาหาสิ่งที่กว้างขึ้นได้หรือว่าสิ่งที่อยู่ข้างๆกันก็ได้หรือว่าสิ่งที่แคบลงไปก็ น่าจะได้เหมือนกัน นะ แล้วก็เครื่องมืออย่างคำว่า related เงี้ยก็สามารถที่จะหาสิ่งที่อยู่ข้างๆกันก็ได้ด้วยแต่ว่าต้องเป็นเว็บไซต์นะเช่นแบบว่า related Facebook